สำหรับใครนะที่ทาแป้งแล้วชอบเป็นคราบนะ วันนี้กุ๊กก็มีtrick เล็กๆน้อยๆมาบอกนะคะหนึ่งเลยนะคะ คือพยายาม layer skincare น้อยตัว คือการที่เราแบบว่าเฮ้ยทาทั้งเซรั่มสามตัวแล้วก็ครีมนั่นนี่นู่นหรือบางทีแบบอาจจะทาแค่ตัวเดียวแต่ว่าครีมมันเนื้อหนักมากๆอะไรเงี้ยเราค่อยลงกันแดดอะมันอาจจะทำให้แป้งที่เราตบอะมันจะเป็นคราบได้ง่ายเหมือนมันจะแบบไม่ค่อยเกาะติดตัวผิว แล้วก็สองนะคะก็คือการที่ต้องรอให้ทุก layer ที่เราลงไปมันแห้งสนิทก่อนแบบไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยยังไม่แห้งดีเราไปตบแป้งเลย มันจะมีความเป็นคราบแป้งบนพัฟด้วยนะ คือการที่รอให้แบบทุกอย่างมันแห้งสนิทก่อนแล้วลงแป้งอะมันทำให้ตัวแป้งอะติดบนผิวได้ดีขึ้นสามนะคะ อันนี้กุ๊กชอบมาก ๆ เลยก็คือการสเปรย์สเปรย์ล็อกเมคอัพอะ อันนี้เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ใช้สเปรย์ล็อกเมคอัพนะ แต่จะบอกว่ามันช่วยได้ดีมาก ๆ เลย ก็คือแบบว่าส่วนตัวกุ๊กนะ อาจจะแบบว่าเออพอลงอะไรเสร็จปุ๊บใช่ปะกุ๊กชอบใช้liquid blush ก่อน กุ๊กก็ใช้สเปรย์ล็อกเมคอัพชั้นหนึ่ง แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ค่อยตบแป้งแล้วค่อยใช้สเปรย์ชั้นหนึ่ง อันเนี้ยมันจะช่วยให้แบบหน้าไม่cakey ได้ดีมากๆสี่นะคะก็คือการใช้แป้งฝุ่นลง